ตอบคำถามนี้นะคะ รถไม่ได้ต่อทะเบียน ถูกยกเลิกทะเบียนแล้วทำพรบได้ไหม ขออนุญาตตอบอีกเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ รถที่ไม่ได้ต่อทะเบียน ไม่ได้เสียภาษี หรือภาษารถเนี่ยเรามักจะเรียกกันว่าเป็นรถเถื่อนแล้ว สามารถที่จะทำพรบได้ ฟังไม่ผิดค่ะ สามารถที่จะทำพรบได้ เพราะเอกสารหลักฐานที่จะใช้ในการทำพรบใช้เพียงแค่สำเนาเล่มทะเบียนรถเท่านั้น ทั้งนี้นะคะแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้เสียภาษีค่ะ ต่อทะเบียนมานานจนทะเบียนขาดไปแล้วเนี่ยแต่เรามีสำเนาเล่มทะเบียนเดิม ให้ใช้สำเนาเล่มทะเบียนเดิมนั่นแหละ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่พรบจะให้ความคุ้มครองคือเลขตัวถังของรถ ซึ่งเลขตัวถังของรถอะค่ะจะเปรียบเสมือนกับเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของคนเรานั่นเอง เลขตัวถังของรถในแต่ละคันจะไม่ซ้ำกัน ดังนั้นความคุ้มครองของพรบนะคะ ยึดความคุ้มครองจากเลขตัวถังของรถ ส่วนป้ายทะเบียนนั้นเป็นป้ายทะเบียนเดิมไม่เป็นไร วันไหนเราพร้อมถ้าเราจะไปจดใหม่นะคะ เราได้ป้ายทะเบียนใหม่ ก็แค่ไปทำสลักหลัง แก้ไขป้ายทะเบียนเท่านั้น แต่สิ่งที่รถคันนั้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือเลขตัวถังรถ ดังนั้นแม้ว่ารถจะทะเบียนขาด ไม่ได้เสียภาษีมาแล้วกี่ปีก็ตาม เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะทำพรบสามารถที่จะใช้สำเนาเล่มทะเบียนรถฉบับเดิมนั่นแหละค่ะ ไปทำพรบได้เลย และเป็นเงื่อนไขเดียวกันไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ ใช้แค่สำเนาเล่มทะเบียนรถนะคะ ในการขอออกพรบได้เลย โดยไม่ต้องตรวจสภาพ แยกให้ออกนะคะ พรบกับการต่อทะเบียนคนละเรื่องกัน ครูเอ๋วัชราวลีเอกเอประกันภัย ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล